เมื่อมาหาสมบัติล้ำค่าหายไปอย่างลึกลับมีเพียงหนึงชายคุณเป็นนักโบราณคดีมือหนึ่งของจีนหนึ่งสาวยินดีต้อนรับสู่อินเดียแจ็คและอีกหนึ่งหนุ่มร้อยหกสิบล้านเหรียญรวยเช็ดเมดทั้งสามต้องร่วมตามมันกลับมาแผงขนาดนี้ให้มนโนยังไม่กล้าเลยเสียวกวเรามาช่วยหน่อยดิลงไปให้มันง่ำเหรอ เขาก็เหมือนคุณนั่นแหละเป็นนักโบราณคดีส่วนผมเป็นนักล่าสมบัติและคนสุสานไม่ใช่นักล่าสมบัติหรอกเนอะรอบเดียด้วยนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะพิสูจน์ได้ว่าพอเธอสลาชีวิตให้กับอะไรที่เกินกว่าเป็นแค่ตำนานมันเป็นของฉันเงินล้าหกสิบล้านเหรียญของฉันมาแล้ว ว่าหน้ามีขนเงยไป้ับคูเดี๋ยวไปส่องเขาดิผลงานโดนสเตลลี่ตรงจ่าพี่กู้ฟัดสามสี่และใหญ่ฟัดโลกเอยไอ้ลูกช่างจิงจิ้งจังฉันกลัวโดนเข้าฮะแจ็คกี้ชอนกลับมาฟัดแบบฟอร์มเดิมบังพอจะไม่ขับหน่อยไปครับไปถ้าบังไม่รู้บังก็สักสิ่งแล้วเองสบายเลยสมบัติมหาศาลมันมีพลังที่จะเปลี่ยนพวกนายทุกคน ท่านเคยเห็นสิงโตตงใจตะกี้ชานโยคะสู้ฟันนี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะน่สิงโตเมารถอ้วกแตกลุงแจ๊คย่าอยู่ย้องกาอีกตัว26มกราคมนี้รับตรุจจีน